สวัสดีครับสวัสดีวันหยุดครับวันนี้ พามาแวะตกปลาแถวๆอ่าหาดนะ หาดยินยอม พัทยานะฮะ แถวๆบริเวณจอมเทียนนะฮะบรรยากาศรอบๆบรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราจะไปตกปลาทางด้านนู้นกันดูบรรยากาศรอบๆก่อน ฝั่งนู้นจะเป็นสำหรับที่เล่นน้ำกันนะฮะนักท่องเที่ยวก็เล่นน้ำมันไป ด้านนี้จะเล่นน้ำกันแถวนี้ ก็จะเริ่มเป็นโขดหินก็จะเริ่มตีเบ็ดได้นะฮะ ระวังคนเล่นน้ำนิดนึงนะฮะ ดูทางด้านนู้นก็จะเป็น มีที่ปักคันให้พร้อมเลยเดี๋ยวเราจะลองตกกันแถวนู้นกันนะฮะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับ เดินดูบรรยากาศก่อนนะครับ นานาก็มีตกปลาหน้าดินกัน เยอะอยู่เหมือนกันวันนี้เราคงจะลงแถวๆนี้แหละนะฮะ เพราะช่วงนี้นะ น้ำกำลังขึ้นเลย เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะได้ตัวไหม ไปดูนะ มีตัวไหมครับนะวันนี้
ตกใจ
โอ้โหขอโทษขอโทษ มานานหรือยังครับนะ
ไม่มีแล้วครับมาเพิ่งได้สักยี่สิบนาที
อ๋อ
คลื่นขนาดนี้น้ำกำลังลงนะ
ตีได้อยู่ใช่ไหมนะ
มีก็ไม่มีตัว
เหรอ
ไม่ได้เขาไม่มีตัวหรอก เพราะคลื่นชายฝั่งมันแรง
นะ
มาเข้า
อันนี้เราตีหน้าดินเอาใช่ไหมครับนะ
ครับ
ลองดูเนาะ
ลองดูได้
<laughs> ลองดูลองดู
ลองดูมาแล้ว
ขอบคุณครับนะ
ลองออกคลิป
หลุดไปเลยเหรอ
ปลามันเล็กนะ มันมัน ครับเนี่ยตัวไม่แบบ ปลา เอาไปกินเลยครับแถบ
อ๋อ
จะเป็นปลาใหญ่แล้วไอ้กากนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ ใช่กาก
ตีได้ตลอดแนวหาดเลยนะครับฝั่งนู้นยาวไปถึง ด้านข้าง ด้านข้างก็ตีได้อยู่เพราะว่า มันมีที่ปักคันเต็มเลยนะฮะ ทำไว้สวยงามเลย นะฮะ แล้วก็ ยาวไปฝั่งนู้นก็ตีได้ฝั่งนู้นก็เป็นพระตำหนักนะฮะ มีเย็นน้ำขึ้นจะขึ้นสูงอยู่ ลง มาแล้ว เห็ดโคนเห็ดโคน <laughs> ไซส์กำลังดีเลย ตัวเล็กๆ มีเปล่า นี่ <laughs> ดินดิน อ่ะทีละสองไปเลย อ่า โอ้ยไซส์กำลังดี ไซส์กำลังดีเลย
ประมาณนี้แหละ
เนาะ จะได้จะได้เห็ดโคนนะฮะไซส์กำลังสวยเลย มัดลูกหมุนสามทางเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่า กินดุน่าดูเลย เพิ่ม ความน่าจะเป็นขึ้นไปอีก อ่าได้แล้วมาแล้วลุง เอามาอีกแล้วเอา เอามาอีกแล้ว ตอนนี้ตัวเล็กหน่อย พอได้อยู่ เอามาเป็นฝูงเลย อ่าลองดูลองดู อืมกินไม่ได้ออกมาด้วยเวรกรรม ตกไปเรื่อยๆนะครับยังพอมีตัวที่จะเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งละก็ได้สี่ห้าตัวก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวลองตกไปเรื่อยๆก่อน นะนะตกด้วยกันก็ยังพอมีแต้มอยู่นะฮะเก็บไปเรื่อยๆดูซิว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะฮะวันนี้ถือว่าชุ่มมากเลย นะฮะกับปลาเห็ดโคนวันนี้เข้าท่าเลยนะฮะ ดูต่อครับ เดี๋ยวถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าอยากจะไปนั่งตรงที่นะคนนั้นนั่งเนาะ นะฮะบรรยากาศดีมากนะฮะ ก็ว่ากันไปทางนู้นก็เล่นน้ำกันไปนะครับแต่ว่าของเรามาตก ไม่เป็นไรตกปลาไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนคันนี้ ตีปลาใหญ่วันนี้ไม่น่าจะค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ จะต้องเก็บไปก่อน สิบสองฟุตตอนนี้วันนี้ยังไม่ได้ออกลาย ตัวนี้เดี๋ยวต้องดูตอนเช้าไว้ตีปลาใหญ่กันนะฮะ สามท่อน สิบสองฟุตนะครับ เออ จัดไปเลยครับทีละสองตัว
น้ำก่อนยังนำไปตัด
จะมีตัวไหม ดูซิจะมีตัวไหม มันลากไม่ขึ้นวะอ่ามีตัวมีตัว มีตัวอ่ะมาอีกตัวละ อ่ะมากัดดู จัดไปจัดไป จับ อยู่นิ่งๆดูด้วย กัดลึกด้วยเลยครีมดึงออก ไปดูทางนู้นก่อนนะครับว่า จะตกต่อได้ไหม เพราะว่าดูฝั่งนี้น้ำมันเริ่มลงละ อืมฝั่งนี้ก็ตีได้ใช้ได้เลย เดี๋ยวอาจจะลองย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ดูนะฮะ เผื่อจะได้ เด็ดเด็ดดู ปักคันยาวตะแล้วตลอดนอกฝั่งนะฮะ ตลอดแนวนี้มีหมดเลยนะฮะ สบายมาก พอได้นะฮะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ลุงชักเริ่มจะหมั่นไส้ ขอโทษนะลุง ตัวนี้กินไม่ลึกไซส์ไม่ใหญ่มากนะฮะ เย้ โอ้โหผลงานวันนี้หลายตัวเลย น็อกน้ำแข็งเลยนะฮะ อือ ในตัวหรือเปล่าปลาอะไรวะเนี่ย ว้าว ตัวเล็กนิดเดียว ทอด
มาอยู่เมืองไทยนี่ ตัวดำเลยเนี่ย
อ้าว
นะ
ผลงานวันนี้นะครับ ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่หลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่าจะไปทำอะไร บรรยากาศแดดร้อนๆเลยนะครับ แต่ก็โอเคครับพอได้ปลาอยู่ สามารถตีได้ตลอดแนวนะแนวฝั่งนู้นเลาะไปข้างถึงนู่นเลยนะครับ ตีได้เรื่อยๆ แต่เว้นช่วงระยะของนักท่องเที่ยวไว้ฝั่งทางด้านนู้นนะฮะ ที่ปักคันก็มีพร้อมเลยไม่ต้องกลัวเลยทีนี้ไม่ต้องเตรียมที่ปักคันมาเลยนะฮะ มีทุกจุดที่ยิบ นะฮะ ที่ปักคันนี่เพียบเลยนะฮะนานานักตกปลามาทำไว้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าไม่เร็วกับผลงานพอได้ตัวอยู่นะครับแล้วก็ถ้ายังไงอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ